สวัสดีค่ะ เอฟ ซี แฟนช่องสู่ผู้สู่คน พบพ้อกับช่องสาวบ้านนาหนุ่มสวีเดนพี่น้องจ้า พบพ้อกันมื้อนี้มาพร้อมกับดอกชวนชมงามๆสวยๆจ้ะพี่น้อง คนมักปลูกเนาะค่ะปลูกอันใดก็มักอันนั้นคือว่าละมักดอกไม้ปลูกเบิ่งก็งามตาพี่น้องจ้า คลิปนี้สาวบ้านนามีตัวเลขมาเว้ามาฝากมาตอนคือเก่าละพี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ยจอบอยู่สองงวดแตกบนแตกล่างทั้งสองงวดพี่น้อง งวดหกเจ็ด กะตรงตรงงวดสองแปดกะตรงตรงพี่น้องหกเจ็ดกะสองแปด กะเข่าทั้งบนทั้งล่างจ้ะ มางวดบางหันจอบเบิ่งพี่น้องเอ้ยเก้าสี่กับศูนย์หกตรงตรงเต็มเต็มจังจัง ถือว่าเข่าสองงวดติดแล้วจ้า งวดนี้เพิ่นก็เลยให้สาวบ้านนานำมาเว้ามาฝากมาตอน เอฟ ซี แฟนช่องจ้าเพิ่นบ่สะดวกให้สัมภาษณ์เด้อค่ะ แต่เพิ่นส่งตัวเลขมาให้สาวบ้านนาแล้วล่ะจ้ะ สาวบ้านนาเลยหยิบยกมาเว้ามาฝากมาตอน ฟังให้จบฟังให้เข้าใจเป็นสูตรหวยคำนวณเด้อพี่น้องค่ะ ก็เป็นแหล่งข่าวใหม่ที่เดินดีค่ะที่สาวบ้านนาเบิ่งอยู่นี่โอ้เดินดีคักจ้ะ เป็นของผู้เฒ่านครชำจังหวัดเลยพี่น้องคนเลยทั้งเมืองเลยพุ่นละจ้ะ เพิ่นก็ได้นำตัวเลขให้สาวบ้านนามานั่งเว้าแว่ๆแว่ๆสู่พี่น้องแฟนช่อง เอฟ ซี ฟังแบ่งปันเนาะค่ะ กะลองเบิ่งค่ะนี่งวดที่สามแล้วสิแตกบนแตกล่างบ่ แต่กะขอให้เลขเพิ่นเขาเด้อค่ะให้เขาคือจังสองงวดที่จอบซ้อมมานั่นเนาะจ้ะ หรือผู้ใดมีแนวทางเนาะค่ะอยากวางในช่องสาวบ้านนาหนุ่มสวีเดน สามารถ แอด ไอ ดี ไลน์ คิว อาร์ Code นี่แหละค่ะ คิว อาร์ Code อยู่ในคลิปนี้ค่ะ ที่เห็นอยู่นี่เป็น คิว อาร์ Code ไลน์ส่วนตัว ผู้ใดขอเขากลุ่มทั้งเพื่อนบ้านกะทักทายมาได้ในนี่แหละค่ะ ไอ ดี ไลน์นี่แหละ เดี๋ยวสาวบ้านนาจะดึงเขาเนาะค่ะ สาวบ้านนาบ่มีไลน์กลุ่มรัฐบาลไทยเด้อพี่น้องจ้ามีตาไลน์กลุ่มอเอกคือทางเพื่อนบ้านแค่นั้น เนาะค่ะ บ่ว่าไผเนาะค่ะอยากแบ่งปันในช่องสาวบ้านนาหนุ่มสวีเดนมีสูตรหวยแม่นๆหรือว่าความฝันแม่นๆสามารถนำมาแบ่งปันเนาะค่ะทักทาย มาได้ตาม ไอ ดี ไลน์นี่เลยเด้อจ้า ฝากในเด้อค่ะมาคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ เปิดค่าการมองเห็นน้ำจ่าถือปิดกันนักพี่น้องค่ะ กะคือเก่านะค่ะ มักชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ค่ะ เอาบ่เว้าหลายใหญ่ไปจ้ะพี่น้องจ้าเดี๋ยวสิให้เบิ่งว่า ทางอ่าผู้เฒ่านครช้ำคนเลยนี่เพิ่นให้ตัวเลขตัวใดมาแบ่งปัน มาฝากมาตอน ไปเบิ่งไปฟังพร้อมๆกันเลยจ้ะแต่ก่อนอื่นจะย้อนเนาะค่ะให้เบิ่งงวดเก่าว่าเพิ่นให้ตัวใดมาแน่ไปเบิ่งพร้อมๆกันจ้านี่เด้อจ้ะ งวดก่อนเพิ่นให้หกเจ็ดกับสองแปดแตกบนแตกล่าง นี่ที่เพิ่นเว้าสู่สาวบ้านนาฟังก็ให้ตัวเลขมาวางนั่นล่ะแต่ว่าสาวบ้านนาบ่ได้ลงเนาะ ก็งวดวังหันวันที่หนึ่งกันยายนวังหันจ้ะ เห็นชัดบ่นี่ หนึ่งกันยายนวังหันพี่น้อง จ้ะเข้าถึงเก้าสี่เข้าถึงศูนย์หก อันนี้สถิติงวดเก่าเด้อค่ะเอามาย้อนให้เบิ่งซื่อๆจ้ะ เนี่ยจ้ะ อู้เพิ่นแม่นอีหลีพี่น้องงวดวังหันก็ให้ถึงสองแปดถึงเจ็ดหกออกของเพิ่นค่ะอีหลีบนล่าง งวดนี้เพิ่นให้มาแล้วจ้ะ ชัดบ่น้อค่ะ เอฟ ซี เห็นบ่เนี่ยจ้ะ อันนี้งวดวันที่หนึ่งงวดเก่าที่ผ่านมาพี่น้อง เดี๋ยวสิให้เบิ่งงวดใหม่ที่เพิ่นส่งมาให้สาวบ้านนาเนี่ยจ้ะสาวบ้านนาเลยขอเพิ่นว่าอ่าแตกบนแตกล่างก็ขอแบ่งปัน เอฟ ซี ในเด้อเพิ่นว่าครับได้ครับเพิ่นเลยส่งมาให้สาวบ้านนาเนี่ยจ้ะ ส่งมาให้สาวบ้านนาเว้าสู่พี่น้องแฟนช่อง เอฟ ซี ฟัง นี่ ลายมือเพิ่นเลยจ้ะ ในงวดวันที่สิบหกกันยาหกเจ็ดจ้าหลักสิบมีห้ามีเจ็ดมีแปดเด้อค่ะ หลักร้อยมีศูนย์มีหนึ่งมีสอง งวดนี้เพิ่นจับให้ มีห้าศูนย์ห้าหนึ่งห้าแปด เจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งเจ็ดสอง แปดศูนย์แปดหนึ่งแปดสองจ้ะ แต่เพิ่นมีเลขกันให้พร้อมพี่น้องมีห้าเจ็ดกับเจ็ดแปด อู้ คลิปนี้รู้สึกว่าหลายหางเด้อค่ะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าเก้าหางค่ะแล้วก็ตัวกันพร้อม กะรอเบิ่งว่าโค้งสุดท้ายเพิ่นสิตัดให้บ่เนาะค่ะนี่ล่ะค่ะผู้เฒ่านครฌ้า คนเลยจ้ะ กะขอบุญขอบคุณเนาะค่ะทางคุณพ่อที่ได้นำมาฝากมาตอนเดี๋ยวสาวบ้านนาจะไปเขียนใส่กระดาษให้ชัดเจนแล้วก็สถิติอ่า ประกบงวดเก่าให้เบิ่งนำจะได้ตัดสินใจง่ายๆเนาะค่ะจ้าเขียนใส่กระดาษให้ชัดเจนเด้อค่ะผู้เฒ่านครฌ้าคนเลยจ้ะ ในงวดสิบหกสิงหาเออสิบหกกันยายนขอโทษขออภัยค่ะสิบหกกันยายน หลักสิบนี่เพิ่นให้มีห้ามีเจ็ดมีแปดแต่เพิ่นเน้นไปที่แปดเด้อจ้ะหลักหน่วยมีศูนย์มีหนึ่งมีสอง จับคู่ให้มีหาศูนย์หาหนึ่งหาสองเจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งเจ็ดสองแปดศูนย์แปดหนึ่งแปดสองตัวกันมันคือหาแปดกับเจ็ดแปดแต่เพิ่นเน้นๆให้วงกลมให้คือ แปดศูนย์กับแปดสองจ้ะ สองงวดติดแล้วค่ะแหล่งข่าวใหม่นะคะคุณผู้เฒ่านครฌ้าคนเลยเด้อพี่น้อง เดี๋ยวสิเปรียบเทียบสถิติงวดเก่าให้เบิ่งนำค่ะสิได้ ตัดสินใจง่ายๆเนาะ ตามนี้เลยจ้าสถิติงวดเก่ากับงวดใหม่จ้ะงวดเก่านี่สาบานาเอาลายมือเพิ่นมาให้เบิ่งเลยเด้อค่ะเพราะว่าสาบานาบ่ได้ลงเนาะค่ะ ก็เลยเอาของเพิ่นมาให้เบิ่งเลยเบิ่งเนี่ยจ้ะเพิ่นวงกลมให้เก้าสี่จังๆค่ะศูนย์หกกะตรงๆพี่น้องจ้ะ กะเดี๋ยวสิรอถามโค้งสุดท้ายว่าเพิ่นจะตัดให้น้อยหางบ่เนาะจ้ะ คิดว่าเป็นชุดเต็มหรือเปล่าที่เพิ่นส่งมาให้สาบานานี่ค่ะในงวดวันที่สิบหกกันยาหกเจ็ดเด้อค่ะหลักสิบมีห้ามีเจ็ดมีแปดหลักหน่วยมีศูนย์มีหนึ่งมีสอง มีหาศูนย์หาหนึ่งหาสองเจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งเจ็ดสองแปดศูนย์แปดหนึ่งแปดสองจ้า สำหรับเลขกันเพิ่นให้ห้าแปดกับเจ็ดแปดเด้อค่ะ กันไว้สองหาง กะพิจารณาเบิ่งค่ะว่าตรงกับอาจารย์ใดแน่เนาะค่ะ ก่อนสินำไปลงทุนกะพิจารณาหลายๆก่อนแล้วก็เปรียบเทียบหลายๆอาจารย์หลายๆสำนัก ว่าเป็นตาลงทุนบ่เนาะค่ะเนาะ ก็ถือว่าที่สาบนาจอบมานี่อู้พี่น้องสุดยอดหลายค่ะเลขเพิ่นนี่ แตกบนแตกล่างถึงสองงวดติดเลยนี่บ่ธรรมดาเด้จ้ะ ก็เลยขออนุญาตเพิ่นนำมาวางเพราะว่าเพิ่นบอกว่าอ่าให้จอบเบิ่งไปก่อนจังซี่แหมค่ะจอบเข้าสองงวดแล้วแหมจอบบ่ได้แล้วพี่น้องต้องหยิบยกมาเว้ามาฝากมาต้อนแล้วจ้ะ กะคือเก่านั่นล่ะค่ะ สูตรหวยคำนวณมีเข้ามีหลุด สาวนาก็หยิบยกมาเป็นแค่แนวทาง ให้พี่น้องแฟนช่อง เอฟ ซี พิจารณาเบิ่งค่ะ ว่าเป็นตำเป็นตานำไปลงทุนบ่เนาะค่ะ ทุกคลิปทุกวิดีโอกะ สาวนากะย้ำคือเก่าว่าเป็นแนวทางจ้ะขอให้มีบุญสัมพันธ์กับเพิ่นเนาะค่ะ ขอบบุญขอบคุณเนาะค่ะ ผู้เฒ่านครชำทางจังหวัดเลยกะขอบบุญขอบคุณหลายๆที่นำตัวเลขมาฝากมาต้อน ขอบบุญขอบคุณ เอฟ ซี เนาะค่ะที่บ่ทิ้งบ่ปะที่อยู่เคียงข้างกันเลยมาขอบบุญขอบคุณหลายๆค่ะคลิปนี้กันนั่นนะคะบ่ขอหยังหลายขอให้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กิ้งๆเนาะค่ะเปิดค่าก่อนมองเห็นแค่นั้นล่ะค่ะสำหรับคำขอบคุณจ้ะเอ้าคลิปนี้บ่เว้าหลายใหญ่ไป ในงวดวันที่สิบหกกันยายนสาบนาก็ขอให้เฮงๆปังๆรวยๆจับเงินล้านเงินแสนนำกันสู่คู่สู่คนเงินไหลกองทองไหลเข้าคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้พ้อกันคลิปหน้าไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ